มดแดนมาช่วยพี่สาวขายของ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาช่วยโปรโมทขายของเต็มที่นะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นแบบว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกเป็น soft opening นางก็บังคับมาค่ะ ใช่บังคับมาเนี่ยงานมี4วันก็ต้องมาทั้ง4วันฮะ
ให้เงินไหมคะ ให้ค่าจ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ แต่ว่ามาด้วยใจล้วนๆเพราะว่าเห็นว่านางทำงานหนักจริงๆ แล้วแบบนางทำอยู่คนเดียวเลยนะ ทุกอย่างนี่นางออกแบบเอง คิดทำอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเลยจริงๆเลยแบบ
เรามีส่วนช่วยไหม
โอ้โห นี่พูดตามตรงเลยว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะเป็นน้องที่ดีมาก ไม่เพราะว่าพี่เกรซเขาแบบว่าแบบอยากรับผิดชอบอะไรแบบว่าเขาเป็นคนแบบชอบคิดชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ ก็คือทุกอย่างที่แบบออกมาเนี่ยคือเป็นแบบความคิดเขาล้วนๆเลยใช่ เพราะว่าเขาตั้งใจทำจริง
เราได้ลองกิน
อะไรนะคะ
ลองกินลองทานลองใช้
กินค่ะ พวกเรา test กันมาก่อน ใช่ค่ะ คือพวกเราอะ test กันมาก่อนอยู่แล้วค่ะ เป็นเวลานานพอสมควรเลยทีเดียวถึงได้แบบมั่นใจว่าเออเนี่ยถึงได้เอาออกมาออกเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ
พี่สาวลุยธุรกิจไงเรามีในใจบ้างไหมคะ อยากจะทำอะไร
มีค่ะ มีก็คือเล็งไว้เหมือนกันว่าหลายอย่างเหมือนกันค่ะ ทั้งแบบว่า เอ๊ะ จะเสื้อผ้าจะกระเป๋าจะนาฬิกาหรืออะไรเงี้ย ใช่เป็นแฟชั่นอยู่แล้วเพราะเราชอบแบบชอบพวกแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คิดไว้อยู่ว่าอยากจะทำเหมือนกันใช่จ้ะ
ค่ะแล้วตอนนี้
คุณ
หนุ่มๆที่อยู่ข้างกาย
คุณแฟนมีส่วนช่วยคิดอะไรยังไงไหมคะ
จริงๆก็เนี่ยแหละค่ะก็แบบว่าเหมือนก็ได้คุยกันว่าเออเราจะทำอะไรร่วมกันไหมเป็นแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคุยกันแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะคะก็คือ plan เอาไว้ก่อนแต่ว่าแบบช่วงนี้แกแบบงานยุ่งเพราะว่าเราจะมีละครเรื่องใหม่เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตใหญ่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่ารอไว้ว่างกว่านี้ก่อนละกันสักปลายปีหรือเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้ยังสวีทเหมือนเดิมไหมคะ
ก็เรื่อยๆค่ะเหมือนเดิมค่ะใช่จ้ะ
มากขึ้นกว่าเดิมไหมหรือยังไง
อะไรนะคะ
มากขึ้นกว่าเดิมไหม
มากขึ้นกว่าเดิมไหมเหรอคะมันก็มีช่วงหนึ่งห่างๆกันไปนะแล้วก็กลับมาคุยกันใหม่มันแบบว่าเหมือนได้แบบว่าปรับความเข้าใจอะไรกันมากขึ้นช่วงนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ที่ห่างกันไปนี่เพราะอะไรอะคะ
ก็ห่างกันไปเพราะว่ามันก็มีเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันแล้วพยายามปรับเข้าหากันแล้วก็มันอาจจะแบบว่าต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้เวลาต่างคนต่างไปลองคิดลองอะไรดูอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาคุยกันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
หวานกว่าเดิมไหมเนาะ
ถึงขั้นทะเลาะเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ทะเลาะค่ะคู่กันคือไม่ทะเลาะเลยแล้วก็ไม่แบบว่า ไม่จะไม่ทะเลาะแบบโอ้โฮโมโหอะไรเงี้ยไม่มีเลยจะคุยกันด้วยเหตุผลคือเป็นคนแบบใจเย็นเป็นคนเนิบๆกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราคุยแล้วเราก็หาทางออกกันอะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ก็โอเคค่ะโอเคขึ้นเรื่อย
แล้วใครง้อใครก่อนคะตอนนี้มีปัญหากัน
ๆ อืมใครง้อใครก่อนเหรอคะ <chuckles> ก็จริงๆก็มันเหมือนแบบว่าเหมือน ต่างคือตอนที่ห่างกันไปก็ไม่ถึงกับว่าตัดขาดอะนะคะก็แบบว่าเออจนวันหนึ่งมันก็กลับมาคุยกันเองอะค่ะใช่เราก็ไม่ได้โฟกัสว่าเอ๊ะใครมาง้อใครหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นคู่แท้นี่นะเนาะ
โอ๊ยไม่ขนาดนั้นหรอกคุณพี่แต่ว่าก็เหมือนแบบว่า เออเราก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะใช
ตอนช่วง่ที่ห่างนี่ห่างไปประมาณกี่เดือนได้อะคะ
โอ้ก็จริงๆไม่นานนะคะใช่เพราะว่า ก็หลายๆอย่างค่ะมันทำให้แบบว่าเราต้องแบบว่าทำให้รู้อะไรมากขึ้นนะหลังจากที่ห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมเขาว่าคนที่ห่างกันไปแล้วกลับมานี่จะหวานกว่าเดิมหวานมาก
โอ้โฮก็ไม่หวานกว่าเดิมหรอกก็เท่าเดิมอะค่ะแต่ว่าเหมือนแบบว่าคือจะไม่หวานอยู่แล้วคู่แกรนจะเป็นแนวแบบจิกกัดไปดูได้ในไอจีจิกกัดกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบว่า คือมันก็จะเป็นแนวว่าเราเข้าใจกันมากขึ้นในเรื่องต่างๆมากกว่าแล้วก็พยายามปรับกันมากขึ้นค่ะ
เป็นเพราะว่างานในวงการของเราด้วยหรือเปล่าคะทำให้เขามีปัญหาในเรื่องนี้
แต่ครั้ง
อ๋อไม่หรอกค่ะมันเป็นเรื่องแบบเรื่องทัศนคติค่ะจะไม่เกี่ยวกับเรื่องในงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องทัศนคติต่างๆหรือเรื่อง ลักษณะนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งโดยตัวเราอะ คือเหมือนว่าเราทำงานมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะแบบมีความคิดที่แบบว่าโตกว่าเขานิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอายุมากกว่านะใช่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะมองว่าเขาอายุน้อยกว่าเพราะหน้าเด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขาหึงหวงเรามากไหมคะ
หึงหวงไม่นะคะเขาก็แค่แบบว่า จิกๆกัดๆเบาๆแอบหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนมีคู่จิ้นกับพี่อัดเขาก็แบบว่าแค่แบบแซวๆค่ะเขาไม่ได้แบบหึงไม่ได้หวงอะไรใช่
อ่ะครั้งที่แล้วไปทะเลแล้วแบบทะเลเป็นน้ำเชื่อมแล้วจะมี plan ต่อไปไหนไหมคะ
plan ต่อไปเหรอคะก็ไม่มีอะไรหรอกคุณพี่คือ ยังไม่ได้ plan อะไรขนาดนั้นน่ะค่ะใช่
อยากไปเที่ยวไหนกันเปล่าคะ
อะไรนะจ๊ะ
อยากไปเที่ยวไหนกันอีกเปล่าคะ
อยากไปเที่ยวไหนเหรอก็ จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะไปเที่ยวไหนนะคะใช่ก็เราก็ส่วนใหญ่เราทำงานเสร็จเราก็ไปที่ลานแว่นเขาแล้วค่ะถูกอยู่สยามใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็ครั้งที่แล้วเขาก็ให้ดอกไม้นี่ตอนไปเที่ยวใช่ไหมคะครั้งนี้เขาก็แบบ คาดหวังว่าจะแบบมี moment คุกเข่าอะไรยังไงขอแต่งงแต่งงานหรือเปล่าเออ moment นี้
โอ้ <laughs> ไม่ <chuckles> น้องไม่รีบจริงๆไม่รีบนะคะไม่รีบก็ เรื่องแบบจะอะไรเป็นจริงจังอะไรขนาดนั้นคงต้องรอก่อนน่ะค่ะรออีกแบบ อีกหลายปีมาก5-6ปีอะค่ะใช่
รอ มีคุยไหมคะ
มันยังไม่คุยกันเลยค่ะเรื่องพวกนี้แค่คุยกันว่าอยากทำธุรกิจร่วมกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะอะไรยังไงดีแค่นั้นเองค่ะ
สักหนึ่งสักดอกก่อนร่วมกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ประมาณนั้น <laughs> ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็คือเหมือนแบบว่าเออถ้าสมมุติว่าได้ทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า ก็จะทำให้แบบว่า มันมีเรื่องที่แบบว่าทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ได้รู้ทัศนคติอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการแบบลงทุนร่วมกันน่ะค่ะ
ไม่กลัวมีปัญหาเหรอคะทำธุรกิจร่วมกัน
ไม่กลัวมีปัญหาค่ะเพราะว่า เป็นคนใจเย็นทั้งคู่ใช่ตอนแรกก็กลัวนะคะแต่ว่าเออในเรื่องของเงินหรืออย่างเงี้ยแต่ว่าต่างคนเป็นคนไม่แบบว่า ไม่เขาเรียกไม่ซีเรียสเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะค่ะใช่จ้ะ
แฟนคลับ
4 วันนี้เท่า
ตากุ้งยิงค่ะ เป็นมาจะเดือนแล้วยังไม่หายเลยคือไปเจาะออก เจาะหนองออก แล้วคราวนี้การไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะมันต้องหยุดพักการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็หยุดไม่ได้เพราะว่าต้องไปร้องเพลงที่ญี่ปุ่นไงงาน Thai Festival ก็เนี่ยแหละค่ะมันก็กลับมาปูดอีกรอบนึงเดี๋ยวก็ต้องไปเจาะหนองออกอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ต้องพักการแต่งหน้าไป
70%ด้วยกันนะคะ แล้วมี
คือมันน่าจะเรื้อรังอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตากุ้งยิงเขาบอกว่ามันเป็นครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นต่อไปเรื่อยๆเหมือนอีสุกอีใสอะไรอย่างเงี้ย
มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะเหลือ
ผลกระทบมากค่ะคุณพี่ก่อนหน้านี้แบบแย่มาก ใช่แต่ว่านี่ก็คือไปเจาะหนองออกแล้ว แล้วตอนนี้คือหนองมันกำลังขึ้นมาใหม่ ยังไม่แบบไม่ปูดไม่อักเสบมากอะไรเงี้ย ประมาณอีกรออีกสักอาทิตย์หนึ่งค่ะถึงจะไปเจาะหนองออกใหม่
ต้องพักนานเลยไหมอะคะต้องพักนานเลยไหมอะคะ
อะไรนะคะ ก็ช่วงที่เป็นแรก ๆ ก็พักไปหลายงานเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้ไปหลายงาน เพราะว่ามันสำคัญมากอะค่ะ ดวงตาเนาะมันต้องแบบถนอมอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็ช่วงมิถุนายนนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้พักจากการแต่งหน้าพอสมควร เพราะว่าซ้อมคอนเสิร์ตก็เอาละอาจจะไม่ต้องแบบแต่งหน้าอะไรมากก็ได้อะไรเงี้ยจ้ะ